นี้ถ้าเราย้อนนะครับแล้วขอย้อนไปนิดหนึ่งถ้าเริ่มจากของแผนกยนซึ่งเป็น conceptual จำได้ไหมครับเขาบอกให้มา shopping idea ซึ่งตรงนั้นแหละเขาควรจะไปทำขั้นตอนนี้แต่ทีแรกแต่ไม่เขาบอก shopping idea แล้วก็ออกมาเป็น TOR TOR เสร็จแล้วประมูลเลยถ้าดูในอ่าน TOR ชัดเจนเลยเขาบอกว่าโครงการนี้ จะเป็น Design and Build ภายใต้ GMP นะครับซึ่งก็เห็นว่าผู้รับเหมาที่กล้ารับได้นี่ ผมว่าสุดยอดแต่ผมว่าไม่น่าจะอยู่จนรอดโครงการเพราะว่าต้องรับผิดชอบทั้งหมดในปัญหาในสิ่งที่เกิดขึ้นซึ่งไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนนะทำตรงไหนปัญหาแล้วกลับมาขบวนการตรงนี้นะครับเพราะจริงๆแล้วตัว conceptual ครั้งแรกอ่ะควรจะมาทำแล้วศึกษาแผนยุทธศาสตร์แต่กลายเป็นว่าผมว่าประเทศอันนี้ที่ผมว่า20 ปีที่เราห่างสวีเดนเนี่ยมันห่างออกไปเพราะว่าเราเอายุทธศาสตร์ประเทศมาประมูล นะครับ conceptual เอายุทธศาสตร์ประเทศมาประมูล ซึ่งตลกมากไม่มีประเทศไหนเอายุทธศาสตร์ประเทศมาประมูลนะครับก็คือประมูลแล้วก็ไปคิดเอาคุณไปทำเลยตรงไหนก็ได้ซึ่งอันนี้คือหายนะนะครับ แล้วผมเห็นที่เอาไอ A อะไรที่มาแจกโบชัวเนี่ยหนักเข้าไปอีกก็คือต่ำกว่า TOR อีก ต่ำ TOR ซึ่งยังไม่รู้ตรงไหนนะครับแล้วก็มาทำก็คือตรงนี้เหมือนโปรปากันดาเหมือนการตลาดคือผมคิดว่าที่ผ่านมาเขาไม่เคยเปิดเผยเลย บรรดาที่เราคัดค้านเนี่ยเราก็ต้องไปแกะไปแคะเอานะว่าตรงไหนนะเดาเอาซึ่งเขาก็เปลี่ยนไปเรื่อย